สอนวาดมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดวงกลมค่ะ เป็นส่วนหน้ารถก่อนนะคะ จากนั้นขีดเส้นโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วาดจรดกันแบบนี้ จากนั้นวาดเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ลักษณะเหมือนหลังเต่า ต่อไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ วาดครึ่งวงกลมด้านหน้าอีกอันนึงนะคะ เป็นลักษณะโดนซ้อนทับนิดหน่อยค่ะ จากนั้นวาดวงกลม แบบนี้นะคะ สองข้าง จากนั้นนะคะ เราจะใส่ดีเทลส่วนที่เป็นไฟหน้ารถนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นวาดส่วนที่เป็นแฮนด์รถนะคะ โผล่ออกมาลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราวาดส่วนหนานะคะ ของตัวที่เป็นโครงรถที่เราขีดล่างไว้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นวาดรูปเบาะนะคะ โดยการขีดเส้นลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นวาดส่วนต่อของตรงนี้นะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณ เรามาตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ วาดส่วนหน้ารถก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็วาดส่วนที่เป็นแฮนด์จับนะคะ โผล่ออกมาแบบนี้ จากนั้นวาดส่วนที่เป็นไฟหน้ารถนะคะ ไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาวาดส่วนที่เป็นโครงรถ เราอาจจะดัดเล็กเล็กน้อยนะคะ ให้ดูเชฟดีกว่าที่ร่างมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ วาดเส้นโค้งล้อไปตามกัน แบบนี้ แล้วก็ขีดเส้นโค้งหลังเต่าต่อเนื่องมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็วาดเส้นคู่ขนานของเส้นโค้ง ขีดเว้าลงมาแบบนี้นะคะ และส่วนที่ต่อจากเบาะก็ขีดมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นวาดเบาะรถนะคะ ตามที่เราเคยร่างไว้ค่ะ ใส่เส้นประไข่ปลาตรงนี้นะคะ จากนั้นวาดล้อนะคะ เห็นประมาณครึ่งล้อนะคะ ตรงล้อหลัง ถมดำในส่วนที่เป็นล้อได้เลยค่ะ ไปที่ส่วนหน้ารถนะคะ บังโคลนหน้ารถก็เหมือนกันค่ะ ขีดเส้นโค้ง และโค้งอีกนิดนึงตรงนี้นะคะ จากนั้นวาดล้อลงมาค่ะ แบบนี้ ขีดวงกลมตรงนี้ และถมดำในส่วนที่เหลือนะคะ ที่เป็นยางรถ จากนั้นส่วนประกอบตรงนี้เราอาจจะเติมรูปดาวหรือรูปหัวใจ หรือสัญลักษณ์ที่เราชอบแบบไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเส้นที่แสดงการเคลื่อนที่นิดหน่อยแบบนี้ ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มอเตอร์ไซค์ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ